รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยามาฮ่ายกทัพสื่อพิสูจน์สมรรถนะ Yamaha QBIX และ All New วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า โดยสื่อมวลชนจำนวนมากพร้อมใจกันร่วมทดสอบสมรรถนะของ Yamaha QBIX รถออโตเมติกเจเนอเรชั่นใหม่ ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เทคโนโลยี Blue Core หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่อัดแน่นด้วยฟีเจอร์สุดล้ำเต็มคัน และ Yamaha All New วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ปฐมบทแห่งความเร้าใจจากตระกูล R-Series ที่ถูกถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาจากรถแข่ง MotoGP อย่าง วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ด้วยเครื่องยนต์ใหม่พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ซึ่งงานนี้คุณจินตนาอุดมทรัพย์ ผู้จัดการใหญ่ด้านการค้าบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ได้ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพกับคณะสื่อมวลชนที่มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้อีกด้วย
วันนี้ก็เป็นวันสำหรับสื่อมวลชนนะครับ ที่เป็นครั้งแรกในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ได้มาทดสอบตัว Yamaha QBIX ของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนก็มากันอย่างล้นหลามนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเพิ่งก็ได้ทำการเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ครั้งที่ สามสิบแปด นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นปฐมบทของ R Series เลยก็ว่าได้นะครับ ที่ถ่ายทอดมาจาก Yamaha วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน นะครับ ได้นำมานะครับ ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ทดสอบเทคโนโลยีต่างๆของตัว อาร์ สิบห้า นะครับ
ความรู้สึกแรกนะครับของการเมื่อเราได้ขึ้นไปนั่งคร่อมเนี่ยรู้เลยว่ารถรุ่นนี้มีน้ำหนักที่เบานะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับที่จะเริ่มขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับสามารถที่จะขี่รุ่นนี้ได้น้ำหนักเบามากนะครับพอเราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยยอมรับเลยว่าเครื่องยนต์นี่เงียบมากเงียบจนเฮ้ยสตาร์ทหรือยังเนี่ยเอ้ยอ๋อสตาร์ทแล้วฮะการยึดเกาะของยางนะครับถือว่าดีมากครับการเลี้ยวโค้งเนี่ยไม่มีอาการลื่นนะครับทำให้ผู้ขับขี่เองมั่นใจแล้วก็ไปได้เร็วขึ้น วัยรุ่นที่เพิ่งหัดขับขี่รุ่นนี้น่าใช้มากหรือคนที่มีทักษะพอสมควรแล้วมาต่อยอดคันนี้ก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวนะครับ
วันนี้เป็นโอกาสพิเศษครั้งแรกครับที่สื่อมวลชนในประเทศไทยได้ทดลองขับขี่ Yamaha QBIX เป็นครั้งแรกของโลกครับหลังจากผมไปทดสอบมาสามรอบแล้วครับวันนี้ผมพบว่ารถรุ่นนี้นะฮะให้ feeling ขับขี่ที่ สามารถทำให้เรารู้สึกถึงความสนุกสนานได้นะครับสมรรถนะของการซอกแซกหรือการพลิกเลี้ยวต่างๆเนี่ยถือว่าสอบผ่านครับเป็นรถที่ดีไซน์สวยและก็ขี่ดีในขณะเดียวกันนะครับแต่ส่วนที่ผมอยากพูดถึงก็คือรถรุ่นนี้นะครับให้อารมณ์ของการขับขี่พลิกพลิ้วสลาล่อมต่างๆที่สนุกเกินคาดเยอะเลยครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าใครที่เคยขี่ อาร์ สิบห้า ตัวเก่านะครับและได้มาลองขี่ตัวนี้เนี่ยจะเห็นถึงความแตกต่างในเรื่องของท่านั่งการขับขี่นะครับเพราะว่า position ท่านั่งเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะทำให้ดูลักษณะเป็นรถสปอร์ตมากขึ้น จริง ๆ แล้ว อาร์ สิบห้า นี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่ครอบคลุมทุกการขับขี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือว่าการเดินทางไกลใครที่ใช้งานในเมืองเนี่ยถ้า มีพื้นฐานการขับขี่ที่ดี แล้วก็ใช้งานเป็นประจำนะฮะก็จะสามารถใช้งานได้อย่างคล่องตัวนะฮะเพราะด้วยตัวรถที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบา รูปลักษณ์ที่ค่อนข้างกระทัดรัดเนี่ยใช้งานในเมืองไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ก็อยากจะฝากถึงสำหรับผู้ขับขี่นะฮะที่จะเป็นผู้ขับขี่เริ่มต้นเพื่อจะก้าวไปสู่การขับขี่บิ๊กไบค์นะฮะให้ทุกคนมาลองนะฮะเพราะว่าเมื่อเราลอง อาร์ สิบห้า ตัวนี้เนี่ยเราสามารถจะ ขยับขึ้นไปขี่บิ๊กไบค์ที่สูงขึ้น ซี ซี สูงขึ้นได้
ครับผมครับก็สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ทดลองขับขี่เจ้า อาร์ สิบห้า ตัวใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรสปอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านั่งนะครับ หรือว่าจะเป็นการขับขี่เนี่ยการเลี้ยวหรือว่าการอะไรต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะควบคุมง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัว วี วี เอ นะครับ คือตัวเปิดวาล์วของเขาเนี่ยถือว่าเปิดทั้งรอบต้นแล้วก็รอบปลายนะครับทำให้เราขี่สนุกมากขึ้นนะครับทั้งรอบต้นและรอบปลาย แล้วก็ส่วน slipper clutch เนี่ยใช้งานได้จริงนะครับจนถึงเกียร์หกเลยนะครับ แล้วก็ถึงเกียร์หกแล้วเนี่ยความแรงก็ยังมีต่อเนื่องนะครับ คือวันนี้ได้ขับขี่นิดหน่อยนะครับ ก็คือเป็นการ first impression แล้วกันนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นไฮไลท์สำหรับว่าใครหลายๆคนน่าจะชอบก็คือตัว QBIX ก็มีพื้นฐานดีอยู่แล้วครับจากฟีโน่นะครับ คันนี้ก็จะมีตัว Start Stop นะครับ ก็คือมีระบบจอดดับนะครับ แล้วก็ตัว U-Box เนี่ยกว้างนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่า QBIX เป็นรถที่น่ารัก แล้วก็ในเมืองน่าจะขับขี่สนุกแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นครับ